จะไป
ไหนหวยออกอะไรคะ
แต่เรา
ไหนไหนดูสิมะลิบอกหวยอะไร
พี่ไปไข่
หวยอะไรออก000
หัว
หวยออกอะไรคะ เลขออกอย่าง
หัว
เลขออกอะไร
หัวน่ะ
เนี่ยหวยเหรอ
หวย
หวยอะไร0 3ตัวเนี่ยเหรอ
เลย
ใช่ โอ้โห เจ้าแม่มะลิเหรอ โถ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  ถ้าไม่ถูกเจ้าแม่ตายเลยนะ
เลย
หวยออกตัวนี้เหรอ
ใช่
ใช่ อือหือ ชัวร์ไหม ไหน ยกนิ้วดิ ชัวร์ชัวร์จริงเปล่า
จริง
ไหนไหนไหนจริง confirm หน่อย เจ้าแม่มะลิ confirm หน่อย เร็ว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  มะลิ
ไป
ไหนขอสองตัวหน่อย ไหนหวยออกอะไร ไหนเอาให้ดูหน่อยดิ โอ้โอ้โห โอ้โห